สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอน บ่ายประมาณบ่าย3 โมง 4 โมงเนาะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นกระดาษไปก่อนเนาะอ้าวแอดเอาปากกาไปไหนล่ะที่นี่ ฮานอยของแอดวันนี้ฮานอยนี่หลุดบ่อยนะคะ หลุดหลายวันแล้วนะคะ มาดูวันนี้ว่าจะเข้าไหมนะคะ ฮานอยวันที่ 21 นะคะ กรกฎาคม 2566 เนาะตัวเด่นแอดให้ 136051 วิ่งรูด 5 กับ 1 นะคะ ตัวฟันก็คือฟัน 5 แอดฟัน 5 นะคะวันนี้ จะวินในตารางก็ 3003 5005 6116 3553 1331 3663 6006 5665 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 1177 เนาะ ส่วนตัวเจาะของแอร์ก็จะมี 3003 5005 แล้วก็ 3553 แล้วก็66 5665 นะคะมีตัวเดียวที่แอดไม่ได้จับมาก็คือ 1001 ทุกคนก็ลองเอาไปจับได้นะคะ ส่วนตัวที่เขาเด่นๆมาบ่อยๆ ก็จะมี 5 มี 1 มี 6 นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูวันนี้น่าจะเข้านะคะ เพราะว่า หลุดหลายวันแล้วเข้าแค่ตัววิ่งรูดเนาะ ฮานอยเข้าแต่ตัวเดิมๆวันก่อนนั้นก็ 1221 ไหล เมื่อวานก็ 0990 ก็เลยงงเลย โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำๆรวยๆทุกคนนะ เห็นชัดไหมทุกคน